จะงานหนักงานใหญ่ งานไหนก็เอาอยู่ รถขุด 20 ตัน แคท 320E สภาพดีพร้อมลุย มาพร้อมแท็ก 70 เซน มีอาร์มเครน มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยค่ะ ชั่วโมงการทำงาน 9,454 ชั่วโมง น้ำหนักตัวรถ 20.7 ตัน วางเครื่องยนต์แคทกำลัง 152.9 แรงม้า สภาพปั๊มแห้งๆ ไม่มีรั่วซึมค่ะ และคันนี้นำเข้าจากญี่ปุ่น 100% สามารถตรวจสอบเอกสารนำเข้าได้เลยค่ะ และค่าตัวของคันนี้ 1,350,000 บาท ดาวน์ขั้นต่ำ 144,400 บาท ถ้าสนใจสามารถเข้ามาทดลองได้ทุกวัน P&P ตั้งอยู่อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ติดกับถนนบางนาตราด กม 31 จะอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพค่ะ เครื่องจักรมือสองนำเข้าไว้ใจ P&P ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย